ถ้าร้องเพลงเก่งเนี่ยแสดงว่าเขาขยับรูปปากอะไรได้ดีนะคะ แต่ว่าเราก็มาดูว่าเวลาที่ร้องเพลงเก่งเนี่ยคำไหนที่ไม่ชัดนะคะคำไหนไม่ชัดเราก็มาช่วยนะคะ ฝึกเป่าลมฝึก เอ่อเลียไอติม หรือว่าเอาโยเกิร์ตมาแต้มรอบๆปากนะคะ ให้น้องใช้ลิ้นเลียรอบปากแบบนี้นะคะ เอ่อร้องเพลงด้วยลอลิงลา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  ปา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  ตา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 นะคะลองลองใช้เสียงเหล่านี้ปอปาตอเต่าลอลิงนะคะคำเหล่านี้นะเอ่อแล้วไปทำนองเพลง เช่นบางคนชอบ Wheel on the Bus ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ลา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 แบบนี้เนาะคือแบบ เด็กๆอ่ะเราบังคับเขาไม่ได้ เราต้องหาความสนุกเนาะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา